สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ มาแล้วค่ะตามคำเรียกร้องมาม่าเผ็ดเกาหลี วันนั้นที่ถามมานะ ทุกคนก็คอมเมนต์ว่าซองสีชมพูกันเยอะมากเลย พี่พาคิดว่าซองสีชมพูนั้นต้องเป็นชีสแน่ๆเลยอะแต่ว่าหาซื้อไม่ได้ ก็เลยได้ รสหม่าล่ามา หม่าล่ามานะคะ ตอนแรกพี่พาคิดว่าเป็นหม่าล่านะคะ จริงๆแล้วเป็นหม่าล่า กันนิดนึงอะนะคะ คลิปที่แล้วเนี่ยหมาเต็มๆ พี่พาหมาเต็มๆนะคะ นี่ วันนี้นะเราใส่ชีสด้วย นี่จะดูว่ามันยืดขนาดไหน ยืดหรือเปล่า ต้องอร่อยแน่เลยอะเคยกินครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าจำรสชาติไม่ได้แล้ว ความที่เป็นซอสหม่าล่าเนี่ยนะคะ มันจะเป็นแบบว่าชาลิ้นนิดนึงค่ะ จะชาจริงหรือเปล่าหรือยังไง ตามไปดูกันเลยค่ะ ค่ะอยากจะบอกนะคะว่าเผ็ดมากๆเลยโอ้ยปากบานเลยด้วยไม่ได้ทาลิปสติก พอจบคลิปเหมือนทาลิปสติกขึ้นมาทันทีเลยนะค่อนข้างที่จะชาลิ้นมากเลย เผ็ดอะเผ็ดเหมือนกันนะ พี่พาคิดว่าเผ็ดเท่าๆกับคูณ2เลยอะสุดๆเลยอะ น้องๆคนไหนเคยกินรสนี้มั้งคะถ้าใครเคยกินนะคอมเมนต์รัวๆเลยนะคะ อ๋อยังเผ็ดอยู่เลยอะถ้าอยากให้ปาปาภาเอาให้มากินอีกใน ASMR คลิปหน้าก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างได้เลยนะคะยังไงคลิปนี้ปาปาภาไปแล้วนะคะรักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
อาลาซาซาลาริบิทาบินินลาบาริอันดินลันเดนลันโดวาบาริปาตาปาริปาริปาริบิริบิริบิริสเตนเดนลันโดวาบารินันเดนนันเดอโลวา。